ສະບາຍດີທຸกคน สวัสดีค่ะ มาพบกับนุชซี่สาวลาวอีกแล้ว ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ທີ່ວ່ານຸດຈະເດີນທາງກັບປະເທດລາວนะคะทุกคน ກັບໄປຢ້ຽມຢາມແມ່ເນາະ. ກໍຜູ້ໃດທີ່ຖາມວ່າ แล้วคลิปที่ไปเที่ยวทะเลล่ะ ที่ไปใส่ชุดบิกินี่ล่ะ ทำไมไม่เห็นเลย คือนุชต้องขอโทษหลายๆ เด้อ เพราะว่ากล้องของนุชมันพังนะคะ ก็เลยโหลดคลิปออกมาไม่ได้ ตอนนี้ยังตัดต่อไม่ได้นะคะทุกคน ก็ต้องรอรับชมกันต่อไปนะคะ ตอนนี้นุชก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ก็ถ่ายด้วยคลิปมือถือนะคะ ตอนนี้ก็มาซื้อของฝากให้แม่เนาะทุกคนเนาะ ກະບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຊື້ອີ່ຫຍັງຄືກັນ ຄືແບບມັນແພງຂະໜາດເລີຍເນາະ ອາຫານ ອັນແບບຂອງຝາກອີ່ຫຍັງຊິວ່າຢູ່ສະໜາມບິນນີ້ນະທຸກຄົນ. ນີ້ນຸດກໍຢາກໄດ້ແບບພວກຂະໜົມຊັອກໂກແລັດອີ່ຫຍັງຊີ້ນະ ເພາະວ່ານຸດກັບແບບດ່ວນໆເນາະ ບໍ່ໄດ້ຊື້ຂອງຝາກອີ່ຫຍັງເລີຍ ກໍເລີຍມາແວ່ເບິ່ງອັນຢູ່ສະໜາມບິນນີ້ແພງໆເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເອົາແບບໃດດີ ກໍເລີຍໄປຫາໂຕແບບຖືກໆແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ได้ของฝากให้แม่แล้ว ไปหาซื้อไอ้นั่นก่อน ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ. ຕອນນີ້ນຸດຢູ່ທີ່ສະໜາມບິນດອນເມືອງ ກໍຄືມື້ນີ້ເນາະ ນຸດກະຈະກັບບ້ານເນາະ ຈະກັບປະເທດລາວນັ້ນເອງ ก็จะกลับไปหาแม่เนาะ ເພາະວ່າກະດົນແລ້ວທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ໄປຫາແມ່ອີ່ຫຍັງຊີ້ນະ. ຕອນນີ້ນຸດກະມາຖ້າຂຶ້ນເຄື່ອງຢູ່. ມື້ນີ້ກໍຄືແບບບໍ່ໄດ້ແລ່ນ ไม่ต้องวิ่ง ບໍ່ຕ້ອງລີບອີ່ຫຍັງຊີ້ນະ คือเตรียมพร้อมมาก แล้วก็ต้องมานั่งรอประมาณอีกเกือบชั่วโมงหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ກໍຄືເຂົາກໍບອກວ່າ ໃຫ້ມາໄວປະມານນີ້ແຫຼະ ຈັ່ງບໍ່ໄດ້ແລ່ນ. ນີ້ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຝົນຕົກຮຳໆ. ทุกคน นี่คือสนามบินเวียงจันทน์เด้อ สนามบินประเทศลาว ตอนนี้เราจะมารับกระเป๋ากัน นี่คือถนนในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์นะคะทุกคน ตอนนี้ฝนตกปรอยๆ เขาบอกว่าที่นี่ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย ถ้าได้ตกอะ ตกตลอด แล้วบ้านนุชแบบว่าบ่มีรถใหญ่ ไม่มีรถยนต์ มีแต่รถมอไซค์ เวลาขี่ไปไหนก็น่าจะเปียก <laughs> ป้ายทุกอย่างเป็นของจีนหมดเลยนะทุกคน มีภาษาจีนทุกอย่างเลย เห็นบ่ โอ้ my god นี่ของจีนหมดเลย อันนี้ภาษา อันนี้ซังเจียง น่าจะเป็นซังเจียง ป๊าด เห็นบ่ ป้ายสินค้า ป้ายร้านอะไรทุกอย่างเป็นหนังสือจีนหมดเลยนะคะทุกคน ตอนนี้นี่ร้านขายของชำ ร้านขายอะไรก็นี่ ฝั่งนี้ก็แบบ โอ้โห นี่มันเมืองจีนเลยวะเนี่ย เมืองจีนเลยหรือเปล่าเนี่ย ป๊าด นี่ภาษาจีนอ่านบ่ออก ป๊าด เหมือนเมืองจีนเลยเนาะ เมื่อกี้น่าจะเป็นซังเจียงที่เขาขายนำเข้าจากจีนแน่เลย แล้วก็มาขายให้คนลาว นี่นะ ถนนหนทาง ฝนตกในนครหลวงเวียงจันทน์ ถนนหนทางในเมือง อุ้ย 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 มันเป็นขุมเลิก โอ้ โอ้ บ่เป้ว่าລົດເຮົານະ ຕາຍ ຕາຍ ລົດພັງໝົດເລີຍທຸກຄົນ ເບິ່ງລົດຄັນນີ້ <laughs> ໄປລຸຍຢູ່ໃສມານີ້ ป๊າດ ຈາກລົດງາມໆ ກາຍເປັນລົດຂີ້ຮ້າຍເນາະທຸກຄົນ. อันนี้ก็จะเป็นถนนหนทางที่สวยหน่อยนะทุกคน มีทุ่งไฮ่ทุ่งนา ถนนเรียบ อันนี้ทางไปบ้านนุชนะ อันนี้ก็จะตรงไปเลย แล้วก็จะไปเป็นหลุมทางเข้าหน้าบ้านนิดนึง <laughs> นี่ เลิศไหมล่ะ เลิศมาก ຍັງເປັນຂຸມຄືເກົ່າເນາະ ຂະໜາດວ່າຖົມແລ້ວເດ້ ຄ່ອຍສັກເທື່ອ. ຊິຂັບລົດຈັ່ງໃດລະບັດນີ້? เย้ ถึงบ้านแล้ว จะเดินกลับ อะโมโม กินขนม กินขนม อันนี้ อันนี้ โอ้ ນີ້ເຫັນບໍ່ ໄປໃສບໍ່ໄດ້ເລີຍ ໄປໃສບໍ່ໄດ້ເລີຍ ເລີດມາກ เดี๋ยวเราไปทำแจ่วหน่อไม้ดองกัน แจ่วหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ดอง วันนี้เป็นแม่ครัวหนึ่งวัน วันนี้อะ ฝนก็ตก บรรยากาศดีดี
สวมกางเกงยีนเก่าๆ ใส่เสื้อตัว 199 กอดกระเป๋าใบเดียวติดกาย กราบลาแม่พ่อ หลังจากเรียนจบ ม.ปลาย ลาทุ่งดอกคูณไสว มาอาศัยชายคาป่าปูน ขาดแคลนน้ำใจเจือจุน ใช้ความอดทนเติมทุ
ให้ยืนสวยทุกวัน อยู่เมืองสวรรค์ แต่เป็นคนชั้นติดดิน เป็นผู้รับใช้จนชิน หูได้ยินแต่คำสั่งงาน ญาติมาเต็มเลยทุกคน แจ่วหน่อไม้ดอง ทักทายแน่ นี่ สบายดี สบายดี ອັນນີ້ຊື່ຫຍັງເນາະ? ແຊນດີ້ Channel. ຊື່ໃດອີກ? ແຊນດີ້ Channel ຫຼານສາວນະທຸກຄົນ.
ຮູ້ສຶກຕຸ້ຍນະ ແຊນດີ້ນະ ອັນເນີ້ຍ ແຊນດີ້ນະ.
ເອີ
ຊ່ຳນີ້ ຂາວຊ່ຳນີ້.
ມາເດີ ມາເດີ ມາເດີ.
ກິນເຂົ້າຫວາ ແຊນດີ້ ກິນເຂົ້າ.
ເອີ ມາ ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າ.
ນີ້ຕົວນີ້.
ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າ.
ໂອ້ ບໍ່ຈັກສະມາ ສະມາໄປມາຢູ່ກອງໂຕະ ນີ້ໂມ ມາຢູ່ກອງໂຕະ.
ມາເດີ ມາເດີ ກິນເຂົ້າທຸກຄົນ.
ນີ້ແມ່ນບໍ່?
ກິນເຂົ້າ. ໃຫຍ່ເຍອະແຍະ. ອ້າວ ແກງປາຢູ່ນີ້ນະ.
ນັ່ງດີໆ ລົງມາ.
ເ